สวัสดีครับ
ได้ยินเสียงเขาไหมตัวเอง
ใครอะ
เฮ้ย
<chuckles> ก็เรียกว่า
เรามาเป็นเกาะเบื้องหลังเรามาเป็นเบื้องหลัง
เป็น เป็นคนในความ ความลับ
ใช่ใช่เป็นตัวละครลับ
เป็นตัวละครลับ วันนี้ก็อยู่ที่ร้านเฌอเบียง ใช่ไหม เฌอเบียง
ร้านเฌอเบียงใช่เรามาตอนแบบมันกำลังแบบเรียกว่าโพเพไง
ร้านเฌอเบียงอยู่ถนนพัฒนาการเนาะ ตรงข้ามโรงเรียนเตรียมพัฒน์นะฮะ อ่า พูดเบาๆเกรงใจคนอื่นเขา เอาละฮะคุณผู้ชมฮะ ก็ตอนนี้มาดูกับข้าวกับปลากันนะฮะ สำหรับร้านเฌอเบียงนะฮะ อะไรอร่อยวะเจ๊ ไม่เคยกินวะ
ถ้าที่เราชอบใช่ไหมเราจะชอบเป็นกะเพราเนื้อสิ่งที่อยากจะสั่งก็คือกะเพราเนื้อเป็นหนึ่งอย่างที่อยากจะสั่งนะคะแล้วก็เป็น
ทำไมต้องกะเพราเนื้อ
ชอบทานเนื้อไงแล้วกะเพราเนื้อติดมันเขาอร่อยนะ
อ๋อ อ่ะเขียนเขียน
จดเดี๋ยวจะจดในนี้
จด อ่ะจดในนี้ กะเพราเนื้อ คุณผู้ชมดูลายมือหมอนะฮะ ตั้งแต่รู้จักกับเจ๊มาประมาณ
กะเพรา
ยี่สิบ ปีก็ยังไม่รู้สักทีว่าเจ๊ทำอาชีพอะไร
อุ้ยตอนนี้ตอนนี้ไม่มีอาชีพตอนนี้ตกงาน
ไปเจอกันได้ใน Shopee นะฮะคุณผู้ชม <chuckles> ร้านเฌอเบียงนะ อ่า เป็นของศิษย์เก่าเตรียมพัฒน์รุ่นอะไรเนี่ย
สิบแปด
อ๋อ เป็นของศิษย์เก่าเตรียมพัฒน์รุ่นสิบแปดทำร้านเยอะนะเนี่ย
เพียบเลย
เพียบเลยใช่ไหม ก็ในละแวก ละแวกโรงเรียนเตรียมพัฒน์เนี่ย ก็จะส่วนใหญ่ก็จะเป็นร้านของศิษย์เก่าเตรียมพัฒน์ทั้งนั้นนั่นแหละฮะ ตั้งใจจะไปหาบรรดาศิษย์เก่าเตรียมพัฒน์ แล้วก็พาไปดูว่าแต่ละคนแบบทำร้าน ทำอะไรนะ ทำร้านอาหาร ทำคาเฟ่ ทำสถานที่เที่ยว ทำบริการอะไรบ้างอะไรเงี้ย เดี๋ยวจะพาไปให้ครบๆ อันนี้นะครับ
เป็นหลักฐานว่าเราได้สั่งอันนี้ไป
อันนี้นะฮะ กะเพราเนื้อติดมัน ต้มยำไข่เจียวนะ สามชั้นทอดน้ำปลา แล้วก็ยำปลาหมึก
ไม่รู้ว่าสั่งเมนูเขาผิด
ไม่มีข้าวใช่ไหม
เออกินข้าวไหม
เออ ข้าว ข้าว
ข้าวเป็นสองจานละกัน
อ่า ข้าว
พอไหม
พอ ข้าวเปล่าสองจานนะฮะ เดี๋ยวก่อนวิธีการเรียกเขามารับก็คือ อันนี้คือสั่นกระดิ่งแล้วเดี๋ยวเขาจะมารับออเดอร์เราใช่ไหมฮะ
ใช่
ใช่ เขา อันนี้คืออะไร มอง มองอย่างมีความหวังว่าเขา
บอกว่าเขาจะเดินมา
คือคุณผู้ชมจริงๆเขา เขามาหลายรอบแล้วแหละ เพราะว่าเรามานั่งกันแล้วก็มัวแต่เมาส์ มารับแล้ว
ไม่สั่งสักทีไงอ๋อจะเอาไปใช่ไหมมันมี
อ่ามันเกะกะ
อ๋อถ้ามันเกะกะไม่เป็นไรค่ะเอาไว้กับพี่ก่อนได้เดี๋ยวพี่ขอดูก่อน
โอเค ต่อจากนี้เราก็จะรอนะครับ ครับ ตอนนี้ก็ได้เวลากินนะฮะ จริงๆ ตอนแรกเนี่ยตั้งใจว่าจะมาถ่ายเจ๊กินไง
อ้าว
เจ๊แม่งดันไม่ ไม่กินโชว์กล้องไง อาย
ไม่ได้บอกว่าจะถ่ายเรากิน
ทำไมอ่ะ
ถ่ายเรากินเหรอ
อ๋อเหรอไม่เป็นไรไม่ต้องกินก็ได้
ก็จะมาดูว่าเรากินอะไรกันบ้างเนาะ เมนูแรกปุ๊บ อันนี้นะเป็นกะเพราเนื้อติดมันนะคะ นี่เลยนะคะ อันนี้ก็คือเป็นของชอบอย่างนึงอะที่เราชอบกินมากๆเลยอะแล้วก็ข้ามมาที่อันนี้เลยละกันเนาะ ต้มยำไข่เจียวอะ
ทำไมข้ามมาอันนี้ล่ะกะเพราเนื้อติดมันวันอ๋อที่คอแห้ง
เพราะว่าเป็นเป็นสองเมนูที่เราอยากจะกินไง เป็นสองเมนูที่เราตั้งใจอยากจะกินไง
อ๋อ
อ่า อีกสองเมนูกิ๊กสั่งไง ก็ค่อยแนะนำเป็นที่สามกับที่สี่ไง
อ๋อ
แนะนำเมนูตัวเองก่อน
อ๋อ อันนี้คือ
ต้มยำไข่เจียว
อันไหนคือไข่เจียววะเนี่ย
นี่ไงไข่เจียว
อ๋ออันนี้
ก็คือเอาไข่เจียวทอดเป็นไข่เจียวแหละ แล้วก็เขามาทำเป็นต้มยำ
อ๋อไปใส่ในต้มยำน้ำข้นนะ
เออใช่ใช่เสร็จแล้วก็มีอ่ะเป็นยำเนาะ วันนี้ก็มีเมนูยำหนึ่งเมนูก็เป็นปลาหมึก
ยำปลาหมึก
นี่แล้วก็เมนูสำหรับคนสำหรับคนคนผอม เมนูคนผอมอ่ะ สองคนนี้ผอมทั้งคู่เลย
ใช่ใช่ใช่ไม่ไม่จริงๆจริงๆไอ้ไอ้เมนูคนผอมเนี่ยไอ้ไอ้ยำปลาหมึกนี่ก็เมนูคนผอมคอเลสเตอรอลล้วนๆอันนี้อะไรอ่ะเหมือนกันอ่ะ
ใครเป็นคนสั่งอ่ะ
ใคร ไม่ก็มาตัดไงอันนี้มันกะเพราเนื้อที่มีมัน
เอาอะไรมาตัด
<laughs> ก็อันนี้ก็
เอาอะไรมาตัด
ไข่เจียวที่มีน้ำมันอมน้ำมัน
เอาอะไร เอาอะไรมาตัด อ่ะ มา เดี๋ยวมาดูกันว่าแต่ละอันน่ะ กิ๊กจะชอบไหม แต่คือพี่อะสองเมนูเนี้ยพี่ พี่จะชอบ ป้าดเราดูเอาเข้าปากแล้วไม่ไม่ฉันไม่เอา ฉันไม่ ฉันไม่ใส่
เอาไม่เห็นไม่เห็นปากไม่เห็นปากไม่เห็นเห็นอ่าโอเคเป็นไงบ้างอันนี้เห็นหน้าแล้วก็ห่วงสวยว่ะ
ไม่ใช่ไม่เขาเป็นกุลสตรีนะ จะมาให้เขาเอาอะไรเข้าปากอย่างนั้นได้ยังไง
อ๋อไม่ได้ใช่ไหมอ๋อแล้วก็เข้าไปแล้วไงเข้าไปแล้วก็ได้อยู่
ตอนตัดมันจะไม่มีตอนรูปเอาเข้าปากใช่ไหม
ไม่เมื่อกี้ตอนเข้าปากมันไม่เห็นมันนี่อย่างนี้
แน่ใจนะ
อ่าแน่ใจมันมันเห็นแค่อย่างนี้อย่างเงี้ยแล้วพอตักมาอย่างเงี้ยมันก็ตัดออกไปพอแต่ว่าตอนเข้าแล้วอ่ะมันถึงเงยมาเอาใหม่เอาใหม่ก็ใหม่ก็ได้
เอาใหม่อะไรหรอ
เอาใหม่ไง
อ่าอ่านี่นี่นี่อันนี้คือ อ่านี่นี่นี่ทุกคน
ในไข่เจียวนี่มันมีอะไรหมูสับไหม
ไม่มีมันก็เป็นไข่เจียวเฉยๆไง
อ๋อเหรอโอเค
คุณต้องกินไง แล้วคุณจะต้องบอกว่าความรู้สึก
อ่ะ
กิ๊กจะต้องบรรยายความรู้สึกในการกินคำแรกเข้าไป
อ่ะได้เดี๋ยวให้เจ๊ถ่ายเดี๋ยวก็เห็นเข้าปากอีกเครื่องเยอะว่ะอ่ะแต่ไอ้นี่เคยกินไหมสามชั้นทอดน้ำปลาเนี่ยอ่ะลอง
นี่นี่ไม่เคยกิน
ลองดูแต่ว่าแนะนำให้จิ้มไอ้นี่นะเขาเรียกว่าไอ้ไอ้เนี่ยอะไรอะ
แจ่ว
แจ่วแจ่วแจ่วเออ
เอาชิ้นเล็กๆก่อน
เอาชิ้นเล็กๆอันนี้เป็นเมนู
ชิ้นเล็กๆมันเยอะๆ
health healthy
healthy นี่เลยนะคะทุกคน
อ่า
นี่เลยนะ
เป็น
นี่เลยนะ
อ่า
กินแล้วนะ
อากินเห็นไหมตอนเข้าปากไม่เห็นนะครับเป็นยังไงฮะ แสดงว่าเฉยๆว่ะ
เอาจริงไหม
เอาจริง
เมื่อกี้เรากินรู้สึกว่าหนังมันมันเหนียวไปหน่อยสำหรับเรา
อ๋อ มันไม่กรอบใช่ไหม
เอาขอขอลองอีกชิ้นหนึ่ง
เอาลองอีกชิ้น เฮ้ย นี่แผนปะวะ
ขอลองขอลองอีกชิ้นหนึ่งอ่ะอ่ะ
อ่ะลองลองอีกชิ้นหนึ่งอ่ะ จิ้มน้ำจิ้ม
อืม
อื้อคือ เมื่อกี้มันขอบหนัง มันขอบชิ้น มันเลยเหนียว
ชิ้นนี้ดีดีกว่าชิ้นเมื่อกี้อืม
อ่ะ ชิ้นชิ้นเมื่อกี้มันขอบ
อื
อ่า
ม
ใช่ป่ะ โอเค
ฉันชอบเมนูโปรดสองอันนี้ฉันก็บอกแล้วว่าฉันชอบผัดกะเพรากับฉันชอบ
อ๋อ ผมผิดเอง เขาพูดอยู่ตั้งแต่แรกอยู่แล้วเขาชอบสองอันนี้ อันอื่นเขาอาจจะไม่ชอบ จะบอกว่าเจเนี่ยนะเขาเป็นคนกินแหลกจริงๆนะ เคยเห็นช่องพีทอีทแหลกไหม อันนี้แคท แคทอีทแหลกเหมือนกัน แล้วแบบไอสมัยก่อนที่คนยังไม่นิยมกินบุฟเฟ่แบบคนเดียวอะนะ เจ๊เขาก็นำร่องมาตั้งนานแล้ว บางวันเขาก็ไปกินเนื้อย่างไปกินบุฟเฟ่อะไรของเขาอยู่คนเดียวอะ
แล้วเดี๋ยวนี้คนก็กินบุฟเฟ่ต์คนเดียวเยอะนะ
เขาเลียนแบบเจ๊ไง นี่เรียกว่าไข่เจียวในน้ำต้มยำนะฮะคุณผู้ชม ไข่เจียวในน้ำต้มยำ เจ๊บอกว่าเป็นเมนูที่เจ๊ชอบนะ
คือชอบไข่เจียวแล้วก็ชอบกินแบบเป็นน้ำน้ำด้วยไงคือจะอยากได้อยากได้เมนูที่เป็น
ไข่น้ำไหม
เป็นน้ำเออแบบไข่น้ำอะแต่ว่าอันนี้มันเป็นทำเป็นต้มยำอะประมาณอย่างนั้น
เออว่ะ
อะไร
อืม คือถ้าสมมุติว่าเรา เรากินน้ำต้มยำอย่างเดียวใช่ป่ะ เออ มันจะเข้มข้น มันจะเปรี้ยว มันจะอันนี้ไปเลยอะ แต่เมื่อเรากินคู่กับไข่เจียวด้วยอะ มัน ทำให้รู้สึกเหมือนกับว่า มันสามารถกินเดี่ยวๆได้ ปกติคือต้มยำคนต้องกินกับข้าวใช่ไหม เพื่อให้มัน มัน มันตัดความเปรี้ยวความเผ็ดอะไรไปหน่อยนึงอะ แต่อันเนี้ยพอมันกินกับไข่เจียวเนี่ยเราสามารถแบบกิน กินได้โดยที่ไม่ต้องกินกับข้าวก็ได้ เมื่อกินข้าวเสร็จก็ต้องกินน้ำหวาน กินหวานเนาะ น้ำหวานนั่นเป็นน้ำมะพร้าวปั่นนะ เขาว่าอร่อยใช่ปะ เจ๊ว่าอร่อยปะ
ไม่รู้ยังไม่เห็นมีใครว่าเลยอ่ะเห็นเห็นเลือกเองอยู่คนเดียวอ่ะเลือกตามความอยากของตัวเองเป็นไง
โอ้ยละมุน เฮ้ยจริงๆ
เหรอต้องใส่อีกแก้วไหมเนี่ย
อืม อืม คือ คือทำไมรู้เปล่าคุณผู้ชม คือปกติผมเป็นคนกินน้ำมะพร้าวปั่นเยอะนะ เป็นคนชอบกิน อันนี้คือแบบมันมี มันไม่ได้หวานไปไง แล้วก็มันมีความแบบมันๆ อาจจะเป็นมะพร้าวกับนม กับนมปั่น มันผสมกันอ่ะ มันแบบละมุนมากเลย มันนุ่มๆอ่ะ อร่อย มันชอบตรงที่มันไม่หวานเนี่ยมันอร่อยนั่นแหละ
มันไม่หวานจริงหรือเปล่า
จริงๆมันไม่หวาน ปกติผมกินหวานกว่านี้ เอาละฮะ ตอนนี้ครับ ได้เลิกแล้วฮะ ในการที่จะกินเจ้าขนมปังมันหายไปไหนสองชิ้นวะเนี่ย เดี๋ยว
ชิ้นเดียว
เนี่ย เออ แล้วมันหายไปไหนชิ้นเดียววะเนี่ย
พี่กินไปชิ้นหนึ่งอ่ะแต่ทำไมมันหายชิ้นนั้นล่ะ
เออว่ะ
กิ๊กกินป่ะ
ไม่แล้วพี่พี่กินไปมันก็ต้องหายดิ
เออแล้วกิ๊กกินป่ะ
ผมก็กินไปชิ้นหนึ่ง
อ้าวแล้วมันหายไปแค่ชิ้นเดียวอ่ะเฮ้ยเดี๋ยวนะผีหลอก
เออ หายไปชิ้นเดียว
เมื่อกี้พี่กินเข้าไปแล้วนะ
ใช่ป่ะ
เออผีหลอก
ผมผมกินชิ้นนี้ไป เนี่ยผมกินชิ้นนี้ไป
ผีหลอก
เป็นไงผีหลอก
ผีหลอก
เอายังอ่ะ ถ่ายรูปยัง
ใส่แล้ว
โอเค เอานะฮะคุณผู้ชมฮะ เดี๋ยวเราจะมาลองกินขนม มันก็คือขนมปังปิ้งอะเนาะ เราจะอะไรกับมันเนี่ย อ่ะ ลองกินดู ดูคุณผู้ชม อืม อืม เฮ้ย ฉ่ำว่ะ ฉ่ำ ฉ่ำอ่ะ เขาทำฉ่ำอ่ะ มันไม่แห้งอ่ะ อืม อร่อยไหม อืม อร่อยมาก เหลือจริงๆโอ้จริงว่ะอืมอร่อย หรือจริงๆเราเป็นคนชอบของหวานวะ กินของคาวแล้ว รู้สึกของหวานอร่อยกว่า อะไรตกใจ
ถ่ายใครอยู่
ฮะ
ถ่ายใครอยู่
ผมถ่ายผมอยู่
โอ้โห
โอ้อะไร
โกหกไหม
โกหก
โกหก
ฮะ ไม่โกหก
โกหก
อ่าเนี่ยถ่าย เฮ้ย โอ้ ได้ภาพตอน
อ้าปาก
ตอนอ้าปาก คือจริงๆก็ต้องเข้าใจคนในเจนก่อนนะ ว่าบางที
เอาอะไร ก่อน
<laughs> เราคนในเจนก่อนไง พอคนในเจนก่อนนะเขาก็จะแบบ เขาก็จะมันเป็นเรียบร้อย
เรียบร้อย
เป็นเรื่องไม่เหมาะสมกับการที่จะมาถ่ายตอนกินอ้าปากอะไรอย่างเงี้ย อืม มันต่างกับคนในเจนปัจจุบัน เจนวัยรุ่น
ร้ายกาจ
สุดท้ายละ เดี๋ยวไปก่อนคลิปนี้ ขอไปกินให้เสร็จๆ แล้วจะได้กลับบ้านไปนอนง่วงแล้วฮะ แต่ได้ข่าวว่าเจ๊บอกว่าจะไปตลาดรถไฟต่อ
ไม่ไปแล้วขี้เกียจเดินจอดรถก็ยาก
คือ ตลาดรถไฟอะนะ อ๋อ นึกว่าจะพาไปดูอะไร นึกว่ามีร้านศิษย์เก่าอยู่ตรงนั้นนี่
เออก็ตอนแรกคิดว่าถ้ามีถ้ามีแบบว่าเขาเปิดบูธจริงๆคิดว่าน่าจะมีแต่เราไม่รู้ว่าเขาบูธไหน
ก็ไม่ยาก เราก็
ไปสืบก่อน
กินมันทุกบูธเลย
ใช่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 นี่นี่เมื่อกี้อัดคลิปไว้ทุกคน
เอาไปก่อนครับคุณผู้ชมฮะ เดี๋ยวคลิปหน้าพาไปร้านศิษย์เก่าร้านไหน เดี๋ยวติดตามชมเนาะ แต่ขออภัยคลิปนี้ไม่ได้ไปคุยกับเจ้าของร้านเลย เจ้าของร้านชื่ออะไรนะ ลืมแล้ว
อาร์ต
อาร์ตไหน
อาร์ตรุ่นสิบแปดไง
อาร์ตรุ่นสิบแปด เฮ้ย เขาเป็นพี่ผมอีกอะ ผมรุ่นยี่สิบสอง เขาเป็นน้องพี่ใช่ไหม
ใช่ร้ายกาจอีกแล้ว <laughs> โดนรังแกอีกแล้วทุกคนช่วยด้วยนะคะโดนรังแกตลอดเวลานะคะ
อืม
เดี๋ยวรังแกมากเดี๋ยวจะเอาคลิปนี้เผยแพร่
เอาเผยไปเลยไม่กลัวหรอก ใครอยากให้ไปเยี่ยมเยียนร้านใครก็บอกมาได้นะ เดี๋ยวไป ขอบคุณ ขอบคุณพี่อาร์ตด้วยนะฮะ สำหรับอาหารมื้อนี้
<laughs> ที่ทำให้เรากิน
ที่ทำให้เรากิน
ไปแล้วไปแล้วบ๊ายบาย
โอเค บายครับ เจอกัน